สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับครัวยายพูนวันนี้ยายพูนจะมาทำกล้วยบวชชีที่บ้านลูกสาว
เย้
มาเที่ยวบ้านลูกสาวเราก็จะมาทำกล้วยบวชชีกันค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ กล้วยบวชชีเราก็จะมีกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าสุกถ้าสุกหำๆก็จะอร่อยนะคะ แต่ก็มีแบบนี้ก็เอาแบบนี้แล้วก็กะทิน้ำตาลทรายเกลือ นี่กล้วยน้ำว้ายายพูนก็ปอกแล้วก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งหม้อแล้วก็ใส่กะทิ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ
มาเริ่มเลยชึบไฟกลางๆนะครับ ไม่ใช่น้ำมันใส่กะทิ
ใส่ไปเลย แล้วเราก็เหลือไว้นิดหนึ่งไว้ใส่
อืม
ใส่ตอนมันจะสุกจะได้สวยๆเราให้เดือดก่อนเดี๋ยว
อันนี้ต้องรอให้เดือดก่อนเหรอ
เราก็จะรอให้เดือดแล้วก็ ถ้าเกิดน้ำมันน้อยเราก็ค่อยเติมน้ำไปสักนิดหนึ่ง
โอเค
มาใส่ใส่เกลือก่อน
อ่ะใส่เกลือด้วย
เกลือไปนิดนึง
โชะโชะโชะเกลือโอเคต่อ
ก็ อืม
น้ำน้อยไปใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
น้ำน้อยไปเราก็เติมน้ำเลยเอาละน่าจะพอ
ประมาณนี้
อืมมานี้เลย
อ่าอ่าจะเติมน้ำตาล
เติมน้ำตาลก่อน
น้ำตาลนี่กะเอาเหรอคะคุณแม่
กะเอานะคะ เราไม่ชอบหวานเราก็ใส่หน่อยเดียวก็พอ เอาขนาดนี้ไหมเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะหวานยัง
เราชอบชอบหวานน้อย
กลางๆโอเค
เอาแค่นี้พอ ถ้าอยากหวานอีกเราก็ค่อยเติมมันก็ได้
เดี๋ยวถ้ามันไม่หวานค่อยเติมดีกว่า
ใช่ อันนี้กล้วยมันต้มไปแล้วไงมันก็ถ้ากะทิเดือดแล้วเราก็ค่อยเอากล้วยใส่แล้วก็พักแป๊บหนึ่งก็ได้แล้ว
<laughs> โอเค โอเคอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายหรอก
ชิมดู ถ่ายเลยจะได้รู้ทุกขั้นตอน
<laughs> ชิมดูก่อน
อ่าเป็นไง
พอละแม่ว่า
หวานแล้วเนาะ
อืม
โอเค
แต่น้ำมันจะน้อยไปไหมหนูชอบใส่น้ำเยอะอีกไหม
ใช่กินน้ำเยอะอยู่อีกสักหน่อย
อีกสักหน่อยเนาะเอา เดี๋ยวน้ำจะน้อยไป ถ้ามันไม่หวานเราก็เติมอีกนะน้ำตาลอ่ะ ถ้าเราเติมน้ำไปอ่ะ เนี่ยพอแล้วเนาะ
ได้ โอเค
น่าจะพอดีละ เดี๋ยวเราก็ใส่หัวกะทินี่ที่เหลือไว้หน่อยนึง
อ่า
ตอนที่ว่าสุกแล้ว
อืม
นี่เดี๋ยวชิมดูก่อน ถ้ามันไม่หวานเอาน้ำตาลเติมอีกหน่อย เอาแบบหวานน้อย
เอาแบบหวานน้อยพอดีพอดี
เดี๋ยวใส่อีกสักนิดนึงพอ
โอเค กล้วยบวชชีฝีมือคุณแม่
เอาละพอละ กะทิแตกมันเดี๋ยว
อืม กะทิแตกมันแล้ว
เดือด อ่ะเนี่ยดูกะทิเดือดแล้ว
อืม
เราก็ใส่ไปเลย
ประมาณนี้
กล้วยที่เราต้มไว้ กล้วยมันก็ต้มสุกอยู่แล้วมันก็ไม่ต้องใส่น้ำ
อืม โฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าเนี่ยพอดีเลย
ว้าวโอเค
ดีเลย
แล้วก็รอ
แล้วก็รอ
อ่าได้ที่แล้ว
นี่ได้แล้ว
อืมน่ากินมาก
อืม เราก็เอากะทิที่เหลือ
ใส่อีกเหรอ
ใส่ราดข้างหน้านี้ นิดนึงก็จะอร่อยทีนี้
โอ้ย ทำไมเราไม่ใส่ไปทีเดียวอ่ะต้องใส่ถึง
ใส่ ใส่ทีเดียวก็ได้แต่เราใส่ราดหน้านี้มันก็จะดูสวยไงเนี่ย
อ่ะ
กล้วยบวชชี เนี่ยเห็นไหม
อืม
สวยงามไหม
งั้นเนาะ
โอเคไหม
โอเคสุกแล้วเนาะกินได้หรือยัง
กินได้แล้ว
โอเค
แล้วก็ปิดได้
นี่ตัก กล้องหน้าขี้เหร่สุดๆ อืม เอาโอ้โอ้อ่ะลองชิมก่อน
อ่ะ อ่ะ
นี่
อ่ะมาชิม
อืม
ชิมเลย
ชิมที่โต๊ะดีกว่า
ไปชิมเอาช้อน
นี่
ไป
ขอบคุณครับ
กินได้เลยออกกล้อง
เดี๋ยวมาลองชิมกล้วยบวชชีฝีมือคุณแม่ไหม เพื่อไป
อ้าวลองชิมดิ ชิมนี่อร่อยไหม
ชิมน้ำก่อน
เออชิมน้ำว่าพอดีไหมชอบไหม มันก็ไม่หวานเท่าไหร่หรอกนะไม่ว่า
เฮ้ยอร่อย
พอดีไหม
พอดีอยู่
เออ
อร่อย
บอกโทนมากินได้
very good
อืม
กล้วยบวชชีฝีมือคุณแม่ฮะ อื
กินเลย
มแม่ไม่กินนะ อร่อยมาก
กินเลย <laughs> ยอดไหม
โอ้ร้อน อืม
พอดีไหมลูก
พอดีแล้วจ้ะ
มันไม่ได้หวานมากหรอก
อืมพอดีแล้วอร่อยแล้ว
ก็ กล้วย
ไม่ได้กินนานมาก อืม นี่ หน้าตาดูดี อร่อยมาก ขอบคุณคุณแม่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินกล้วยบวชชีฝีมือคุณแม่ก่อนนะคะ
ค่ะ อร่อยนะคะกล้วยบวชชีคุณแม่
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับครัวยายพูนค่ะ บ๊ายบาย